ครับสวัสดีครับทุกคน นะครับมื้อนี้มาเชิญพระเวทนะครับกับชุมชนชาวโคกกลาง
ไปยาฟังไปได้ยินไป
เพิ่นสิเชิญพระเวทเข้าเมืองนะครับ บุญพระเวท
ครับ
นะครับมื้อนี้สิพาเบิ่งนะครับกิจกรรมของชุมชนชาวโคกกลางนะครับเพิ่นสิเชิญพระเวทเข้าเมืองนะครับเป็นบุญประจำปีนะครับ บุญประเพณีประจำปีของ ชุมชนนะครับ ก็ติดตามกันได้ทุกคนครับ
ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆเมียเห็นสองแก้วแก้วมาแล้วกะแลนถึง นางก็อุ้มกอดแก้วลุ่มลูกเกษาสองบุตรสมนัตดังพระมนาไทย น้ำกระไหลลิ้นลวงพระไทยดวงล้นขีพระกันมีสันนีสลบลงสู่พื้นคนสะเอื้อนชื่นชม โอ้กษัตริย์เท้าล้นลงปันโยสนใจโยของไทยที่เส้นพระบาทไทยให้ขึ้นเขาอยู่นาคร ฟังเอาสายาที่ห้อนก
บ้านโคกกลางรักษาหมู่และพร้อมปล่อยขบวนบุญพระเวทนะครับ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตถือฤกษ์มงคลชัยของพี่น้องชาวโคกกลางรักษาหมู่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้นำนะครับ เรียนเชิญท่านเลขามาเลยครับ และโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายก
2567 วันที่ 10 มีนาคม 2567 ณ บ้านโคกกลาง ตำบลสีชมพู
ท่านกำนันสัญญาพรหมสูตรกำนันตำบลสีชมพู ท่านผู้ใหญ่เปลี่ยนแสงสาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านโคกกลาง ท่านผู้ใหญ่ยุพินฟอร์มไทยสงฆ์ ท่านผู้ใหญ่บ้านโคกกลางพัฒนาหมู่ที่ 13 ท่านผู้ใหญ่นิวัฒน์นครชัย ท่านผู้ใหญ่บ้านโคกกลางสามัคคีหมู่ที่ 14นะครับที่สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนาน การร่วมกันอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับจะเป็นพลังสำคัญในการส่งเสริมสืบสานรักษา นะครับการจัดงานประเพณีบุญพระเวทฟังเทศมหาชาตินะครับของบ้านโคกกลางตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ ขอบพระคุณครับ
เสียงฆ้องดัง3 ครั้งนะครับเพื่อเป็นการ เปิดงานบุญพระเวทบ้านโคกกลางทั้ง3หมู่นะครับหมู่ 6 หมู่ 13 หมู่ 14 ซึ่งวันนี้พี่น้อง
มันแนบคีบหน่อยๆนึง
เดินมาครับเดินมาเดินมา
อยู่ไปเรื่อยๆ
ครับในกันที่หนึ่งนะครับกันทศกัณฐ์ ครับในกันที่สองนะครับกันหิมพานต์นะครับพี่น้อง นะครับนี่คือกันที่สามนะครับทานกันนะครับพี่น้อง
เสียงมีแต่ขั้นหน่อยนี่แม่เดี๋ยวเราก็จบไม่ใครรถไปอยู่ หารถแห่ให้เจ้าไปรถเรียนไว้แท้ เจ้าไป
นะครับนี่คือกันที่สี่นะครับ วรรณประเวศนะครับพี่น้อง โอ้หมากไม่เต็มรถทุกบัน ครับนี่คือกันที่ห้านะครับกันชูชกนะครับ โอ้ชูชก ครับในกันที่หกนะครับจุลพลนะครับพี่น้อง นี่กันที่เกตนะครับมหาพลนะครับพี่น้อง กันที่แปดนะครับกันกุมาร นี่กันที่แปดนะครับกันมัดซีนะครับพี่น้องมัดซี นี่คือกันที่10นะครับสักกบัน กันสักกบัน โอ้กันอย่างน้อยอยู่ขอบสะพานนี่นะ ครับกันที่11นะครับกันมหาราช
เดี๋ยวตายไปยมมาบ้านไม่สงสารคนสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่เอาผัวทำไมหรือน้องต้องการคนน้อง น้องอายุ
ครับดีกันที่12นะครับ
ทำไมยังสวย
กัน กษัตริย์
ยังติ่งยังตึงเนื้อตังแล้วน้องเอ้ยขาวจังขาวจังอโม 30ดูสิ ยังสวย กลับมาทำไมแล้วกันครับ ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนละโส หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
ครับเป็นกันที่13สุดท้ายนะครับนครกัน
คืออยู่ไปจะโดนสี่ปีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมให้อายบ้านนาน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งหนาวตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาไทยในเมื่อเดือนเก้าจากสุขสาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปแล้วหนึ่งในเจ้าหนึ่งนั้นเศร้า อะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียทีปะไรละโอ้ทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นความฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า
อยู่ในช่วงเวลากับพวกเรานะคะที่เด็ดเมืองบึงกาฬรถแห่อนุสรณ์ชาวบึงกาฬจ้า
แท้แท้วานะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วานะของแท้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 แท้วานะแค่นี้นะของแท้แท้วา ของแท้เว้ยเฮ้ย เด็กโคราชของแท้
ครับ
เอานำลงไปข้องเขามันรู้เลย นำลงไป
ไม่ดมอยู่แม่เนี่ยตะกี้ว่าหอมปานนี้
นำลงไปอย่าพาไปไว้ได้ ก็เขาไม่เปียก โอ้ยกระถาอยู่เนาะ เนี่ยไปว่ามันติดเจียงละคุณ
ละหนึ่งสอง ลองทดสอบละหนึ่งสอง
ครับขอต้อนรับทุกขบวนนะครับ เข้าสู่ภายใน กรุงศรีพีนครนะครับสมมุตินะครับวัดสิริมงคลวนาราม วันนี้นะครับเคลื่อนขบวนเข้ามาโดยกันทศพร คุ้มของคุณอำนวยสิริปีพร้อมทีมงานนะครับจากชุมชนหมู่ 14 ติดตามมาด้วยขบวนที่2นะครับด้วยเรื่องทานทั้งสิ้น นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากหมู่ 9 ของพ่อผู้ใหญ่ธงชัยเตียงชัย นะครับจากหมู่ 9 พร้อมกับทีมงานอันยิ่งใหญ่ จากขบวนที่ 3 กันทานกันนะครับจากหมู่ 9 แล้วก็กันวรรณประเวศกันที่ 4 นะครับกันที่ 4 นี้ เป็น จากชุมชนหมู่ 13 นะครับแม่สมคอยแก้วคมหัวหน้าคุ้มนะครับพร้อมกับ ทีมงานในคุ้มของหมู่ 13 นะครับจัดขบวนวนประเวศตกแต่งอย่างสวยงามเหมาะสมและยิ่งใหญ่นะครับเคลื่อนขบวนเข้าไปและกันที่ 5 กันชูชกนะครับคุณพ่อโชติ กันโดยทีมงานที่ยิ่งใหญ่และมีประสบการณ์จัดกันจุลพลมานับ10 ปีต่อเนื่องนะครับและกันที่ 7 กันมหาพลพ่อบุญยรัตน์ใจคุ้มเก่านะครับจากหมู่ 6 พร้อมทีมงานที่ยิ่งใหญ่และเข้มแข็งมีประสบการณ์นะครับอำนวยกันมหาพลเข้ามาร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ กันที่ 8 ว่าด้วยกันกุมาร พอดีนะครับวันนี้ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเราจะเห็นว่าบุคลากร ผู้นำชุมชนและ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีชมพูนายกทรงกฎทองคำรองสมชายของแพ้วรองนงรักพรหมสูตรนะครับพร้อมคณะผู้บริหาร เดินขบวนมาพร้อมกับท่านนายอำเภอ โซ่พิสัยนะครับพันจ่าเอกโสพลสิทธิจันทร์ ซึ่งวันนี้ให้เกียรติร่วมขบวนอันยิ่งใหญ่เพื่อรักษาฮีตรักษาคองรักษาปองรักษาแปวท่านรองสมชายบอกอย่างนี้นะครับเพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงามและยิ่งใหญ่ พี่น้องครับช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองท่านนายอำเภอโซ่พิสัยให้เกียรติร่วมขบวนเสียงปรบมือดังๆจากผู้คนพ่อค้าแม่ค้าต่างแท้สองยินดีขอต้อนรับท่านนายอำเภอเข้าสู่บริเวณศรีพีนครด้วยความยินดียิ่งครับพี่น้องครับ เอาครับตามมาด้วยขบวนที่ 9นะครับกันมัตซี กันที่ 8กันกุมารนะครับพ่อประหยัดผาน้ำคำชุมชนหมู่ 13 ร่วมด้วยช่วยกันรังสรรค์หอกษัตริย์นะครับ แม่วรรณาวิชัยรัตน์นะครับอำนวยความสะดวกกันนี้และที่ยิ่งใหญ่ ประจำปีนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูท่านนายกทรงกฎท่านรองสมชายรองนงรักพร้อมคณะผู้บริหารรังสรรค์กัน นครกันอันยิ่งใหญ่เข้าสู่สีพีนคร เสียงปรบมือด้วยความไมตรีจิตจากท่านนายอำเภอโซ่พิสัยอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับ อัดผู้ถือป้ายอย่าว่างมือตบมือนะป้ายสิรุดมือพ่อครูวิเชียรยันพ่อครูวิเชียรตบมือ นะครับโอ้วันนี้เป็นมิติใหม่ เป็นมิติใหม่สี่ชุมชน ร่วมกันสร้าง ร่วมกันแปลงนะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู มอบงบประมาณเบาๆนอๆนะครับ 100,000 บาทพี่น้องครับโอ้โหนี่เป็นความยิ่งใหญ่จริงๆรู้ว่าท่านเป็นคนสบายๆนะครับเข้าได้ทุกที่อยู่ได้ทุกที่ไปได้ทุกที่นะครับในอำเภอโซ่พิสัยในฐานะที่
แล้ว ที่บ่ของที่ตลกล่มบ่ติ
อันที่เห็นนะครับที่เห็นเป็น พระเวสสันดรพระนางมัทรีกันหาชาลีเสด็จนิวัตกับศรีพีนคร พร้อมกับความแซ่ซ้องยินดีของพระสงฆ์นิกรเสียงปรบมือดังๆเพื่อการต้อนรับ กันนครโดยพร้อมเพรียงกันปาดตัว เฮ็ดสมบกตสงสัยร่องของเป็นบริหารเองดีเนาะ ลองนงรักจัดการ นี่แหละความห่วงหาอาทร จับบันไดหันหน้ามาทั้งที่ท่านนายอำเภออยู่ตรงนี้บอกว่าแพทย์จับบันไดเด้อท่าน อย่าไปเศร้าใส่ขานั่งมัดซี่เด้อท่าน เอาเชิญครับมาทีละนางโอ้ดีใจน้ำนะครับเนาะนี่แหละทีมงานจิตอาสา เป็นว่าความเป็นจิตอาสาเนี่ยถ้ามันมีอยู่ในตนแล้ว ตัวเองก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขบ้านเมืองก็มีความสุขประเทศชาติก็จะสงบร่มเย็นภายใต้